สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามหกแปด ต้นทางจากชุมทางฉะเชิงเทราไปทางกรุงเทพ หัวลำโพงครับผมวันนี้ได้รถจากอันต้อม สี่สี่หนึ่งหนึ่งครับผม โอ้ อย่างแรงครับ โอ้ โอ้ สุดยอดเลย เมื่อกี้อย่างแรงเลยครับ อ้าว อ๋อ ไปแล้วครับ โอ้โห แรงจัดเมื่อกี้ อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ช่องผมด้วยครับสวัสดีครับ